หน้าไปโดนอะไรมา
โดน
โดนอะไรมาหน้า
โดนนิว
นิว ตีกันเหรอ
หยิกกัน
หยิกกันสนุกไหม
หยิกกัน
เหรอ หยิกกันเล่นๆเหรอ
แล้วก็ยิ้ม
หยิกแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็ตี
ตีแล้ว นิวร้องไห้เหรอ
ครับ
แสดงว่านิวโดนเยอะกว่าเหรอ
แขนนิวแขนนิวแรงกว่าอีก
แขนนิวแรงกว่าอีก นิวตัวใหญ่กว่าเหรอ แล้วทำไมกิวถึงสู้เขาอ่ะ
หนูจะแกล้งเขาว่า
แสดงว่าชอบแกล้งเขาเนี่ย โรคจิตอะดิ
หนูจะโรคจิต
จะโรคจิตเหรอ แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
ไป
ไปแกล้งต่อเหรอ โอเคเยี่ยมมากเลย